เชื่อว่าทุกคนต้องเคยตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะคะ ถ้าคุณมีข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำ การตัดสินใจของคุณก็จะได้การตัดสินใจที่ถูกต้องและแม่นยำและเป็นประโยชน์สูงสุดค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่ง คุณคงอยากทราบข้อมูลการรีวิวเครื่องจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้าน เจ้าของกิจการสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณอาจจะต้องการข้อมูลการวิเคราะห์การขาย เพื่อดูว่าสินค้ารายการไหนที่ทำกำไรให้คุณสูงที่สุด ถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล คุณอาจจะอยากได้ข้อมูลสถิติการเล่นของผู้เล่นแต่ละคน อยากจะเห็นข้อมูลการยิงประตู ของดาวซัลโวของทีมคุณ เพื่อนำมาวางกลยุทธ์ในการแข่งขัน ทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ นั่นแสดงว่าคุณจะต้องมีข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลให้กลายมาเป็นสารสนเทศแล้ว คำหลักๆของเราคือ2คำนี้ค่ะ คำว่าข้อมูลและสารสนเทศ คำว่าข้อมูลนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า data ในที่นี้เราหมายถึงข้อมูลดิบ เป็นข้อมูลที่เราเก็บมาได้จากสถานการณ์จริงๆนะคะ ไม่ได้ผ่านการประมวลผล ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะมีข้อมูลการซื้อขายสินค้า ข้อมูลการฝากถอนเงินจากธนาคาร ข้อมูลปริมาณฝนตกนะคะ ข้อมูลอัตราการว่างงาน หรือข้อมูลอื่นๆ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อะไร มันก็จะยังคงเป็นข้อมูลดิบ แต่ถ้าเราทำการประมวลผลข้อมูลนั้นนะคะ ข้อมูลนั้นจะกลายเป็นสารสนเทศ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า information ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการแห่งหนึ่ง คุณต้องการรายการของสินค้าที่ขายดีที่สุดของบริษัทคุณ เพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้านั้นมา ทำให้คุณได้กำไรสูงสุด ข้อมูลที่คุณต้องการคือข้อมูลการขายสินค้าทั้งหมดของบริษัท แล้วนำมาเปรียบเทียบค่ะว่าสินค้าตัวใดคือสินค้าที่มียอดขายสูงสุด ข้อมูลนั้นแหละค่ะที่เราเรียกว่าเป็นสารสนเทศ แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะได้สารสนเทศเหล่านั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะทำระบบสารสนเทศขึ้นมาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงระบบสารสนเทศนะคะ เราควรจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลเข้าสู่ฐานข้อมูลก่อนค่ะ แล้วฐานข้อมูลคืออะไร ฐานข้อมูลคือกลุ่มของข้อมูลค่ะ ที่ถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นข้อมูลที่ต้องการในอนาคต ในการจัดเก็บฐานข้อมูล เราจะมีการใช้หน่วยข้อมูล ตั้งแต่ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ไล่ลำดับไปเป็นโครงสร้างจนเป็นลำดับใหญ่ หน่วยข้อมูลขนาดเล็กที่สุด เราเริ่มจากบิต ไบต์ เขตข้อมูล ระเบียน แฟ้มข้อมูล และฐานข้อมูลค่ะ เรามาดูกันว่าแต่ละตัวนี้คืออะไรบ้างนะคะ เราเริ่มจากหน่วยที่เล็กที่สุด ที่คอมพิวเตอร์จัดเก็บข้อมูล ก็คือหน่วยของบิต เมื่อเราพูดคำว่าบิตนะคะ เราหมายถึงหน่วยข้อมูลที่มีสถานะเพียงแค่2สถานะ คือเป็น0หรือเป็น1เท่านั้น ซึ่งข้อมูลที่มีแค่0และ1ไม่สามารถจะสื่อความหมายให้มนุษย์เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเรานำบิตมาต่อเรียงกัน 8 บิต 8 บิตที่ต่อเรียงกันนี้เป็นหน่วยข้อมูลที่เราเรียกว่า ไบต์ 1 ไบต์นะคะ เราจะสามารถนำไปเทียบกับรหัส และจะแทนค่าเป็นอักขระ เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ตัวอักขระ A B C ก ข ค แต่ถึงแม้เราได้อักขระมาแล้วก็ตาม ข้อมูลนี้ก็ยังไม่สามารถสื่อให้มนุษย์เข้าใจได้ แต่ถ้าเรานำอักขระมาเรียงต่อกันให้เป็นคำ กลุ่มของคำที่เกิดขึ้นนี้คือเขตข้อมูล ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า field นะคะ เขตข้อมูลนี้ถ้าเกิดเรานึกถึงการเก็บข้อมูลที่เวลาเราวาดตารางเก็บข้อมูล เรามีคอลัมน์และเราก็มีแถว ตัวเขตข้อมูลคือลักษณะของข้อมูลที่เหมือนกับเป็นหัวคอลัมน์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เช่นเรามี field หรือเขตข้อมูลของรหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน นามสกุลของพนักงาน ข้อมูลที่เราได้ยกตัวอย่างเช่น รหัสพนักงาน เราจะรู้ว่ารหัสนี้คืออะไร แต่เราไม่ทราบว่ารหัสนี้เนี่ยค่ะเป็นของพนักงานคนใด ถ้าเราต้องการข้อมูลที่ทราบว่าพนักงานหนึ่งคนมีข้อมูลอะไรบ้าง เราจะต้องนำ field หลายๆ field เนี่ยค่ะมาต่อเชื่อมกัน แล้วสิ่งที่เราได้เราเรียกว่าเป็นหน่วยข้อมูล ระเบียนค่ะนะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า record เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นข้อมูลระเบียน สิ่งที่เราจะเห็นข้อมูลของพนักงานคนหนึ่งที่มีรหัสพนักงาน มีชื่อ มีนามสกุล เพราะฉะนั้นเราจะได้ข้อมูลที่เราเข้าใจ และเราจะสามารถค้นกลับได้ในอนาคต แต่ถ้าเกิดเรามีแค่ระเบียนเดียว ข้อมูลก็จะไม่มีอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเรานำระเบียนหลายๆระเบียนเข้ามาอยู่รวมกัน หน่วยข้อมูลลักษณะนี้เราเรียกว่าแฟ้มข้อมูล ภาษาอังกฤษใช้คำว่าไฟล์นะคะ ตัวแฟ้มข้อมูลนี้ก็จะทำให้เราสามารถเก็บข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเก็บข้อมูลพนักงาน เราอาจจะเก็บข้อมูลพนักงานจำนวนเป็นร้อยจำนวนเป็นพัน ซึ่งทำให้เราสามารถนำข้อมูลนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต แต่ถึงแม้ว่าเราจะมีข้อมูลเป็นแฟ้มข้อมูลแล้วก็ตาม ถ้าเรามีแค่แฟ้มข้อมูลเดียว ข้อมูลก็จะยังคงน้อย และไม่สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ แต่ถ้าเรามีแฟ้มข้อมูลหลายๆแฟ้มนะคะ และแฟ้มข้อมูลเหล่านี้มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน หน่วยของข้อมูลในการเก็บส่วนนี้นี่แหละค่ะ คือกลุ่มของข้อมูลที่เราเรียกว่าฐานข้อมูลค่ะ เพื่อให้มองเห็นภาพนะคะ ลองยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไปเริ่มงานที่บริษัทบริษัทหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มเข้าไป เขาจะให้คุณกรอกประวัติ อาจจะกรอกลงในแบบฟอร์มกระดาษ แต่ถึงแม้คุณกรอกลงในแบบฟอร์มกระดาษ ถ้าเราเก็บข้อมูลนี้เข้าไปในคอมพิวเตอร์ ข้อมูลจะถูกบันทึกในฐานข้อมูล ซึ่งจะมีการจัดออกมาเป็นลักษณะของแฟ้มข้อมูลพนักงาน ในแฟ้มข้อมูลพนักงาน ข้อมูลที่คุณกรอกไปจะถูกใส่ตามเขตข้อมูล เช่น อาจจะมีรหัสพนักงาน มีชื่อ มีนามสกุล จากข้อมูลที่คุณได้ข้อมูลในชุดนี้มา คุณอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันเป็นข้อมูลกระดาษ แล้วถ้าเกิดในปัจจุบันนี้เราไม่ได้กรอกข้อมูลด้วยกระดาษอีกต่อไปแล้ว เรากรอกผ่านระบบ เรากรอกผ่านเว็บ ไม่ว่าคุณจะกรอกข้อมูลในลักษณะใดก็ตามค่ะ ในการเก็บข้อมูลลงในฐานข้อมูล คุณก็จะพบว่าจะมีการจัดเก็บข้อมูลในลักษณะเดียวกันนี้เอง เพื่อให้มองเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณเข้าไปเป็นพนักงาน คุณถูกเก็บข้อมูลในแฟ้มข้อมูลชื่อพนักงาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานให้กับซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในฐานะพนักงาน เมื่อมีลูกค้าเข้ามาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ลูกค้านำสินค้านั้นมาที่เคาน์เตอร์ชำระเงิน พนักงานจะยิงบาร์โค้ด การที่เขายิงบาร์โค้ดจะไปดึงข้อมูลของแฟ้มข้อมูลอีกหนึ่งแฟ้ม ซึ่งมีชื่อว่าแฟ้มข้อมูลผลิตภัณฑ์ ในแฟ้มข้อมูลผลิตภัณฑ์ จะบอกข้อมูลว่าสินค้าชนิดนั้นมีรหัสอะไร ชื่อสินค้าอะไร มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เขาต้องการจะเก็บข้อมูลก็คือว่าลูกค้าที่มาซื้อของคนนี้ ซื้อของใดไปจำนวนเท่าไหร่ และคำนวณออกมาเป็นยอดเงินที่ลูกค้าต้องจ่าย แต่ข้อมูลที่คุณเก็บไปนะคะ มันถูกเชื่อมโยงกับแฟ้มข้อมูลผลิตภัณฑ์ และถ้าคุณต้องการข้อมูลมากกว่านั้น คุณสามารถที่จะบอกได้ด้วยซ้ำว่า ลูกค้าคนนั้นซื้อของกับพนักงานคนใด โดยการนำข้อมูลมาเชื่อมต่อกับข้อมูล แฟ้มข้อมูลพนักงาน นะคะ ซึ่งจากตัวอย่างที่จะขึ้นบนหน้าจอ คุณจะมองเห็นนะคะว่า เราสามารถรวมแฟ้มข้อมูล 3 แฟ้มข้อมูล เข้าเป็นฐานข้อมูลชุดเดียวกัน โดยมีแฟ้มข้อมูลพนักงาน แฟ้มข้อมูล ผลิตภัณฑ์ และแฟ้มข้อมูลของการขายสินค้า นี่คือตัวอย่างของฐานข้อมูลที่เรามีการใช้งานอยู่จริง ในการจัดทำฐานข้อมูลนะคะ คุณจะพบว่าเรามีการใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการฐานข้อมูล ซอฟต์แวร์นี้เราเรียกว่า DBMS นะคะ หรือ Database Management System ซอฟต์แวร์ที่มีการใช้งานโดยทั่วไปมีหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Microsoft Access SQL Server Oracle นะคะ หรือแม้แต่ของ IBM DB2 และก็มีอีกหลายๆ หลายๆ รุ่น หลายๆ ผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมา จากซอฟต์แวร์ที่เรามีนี้ทำให้การจัดสร้างฐานข้อมูลเป็นไปได้โดยสะดวกและสามารถค้นคืนได้อย่างง่ายค่ะ ตอนนี้คุณก็คงจะรู้จักแล้วว่าฐานข้อมูลเราสามารถจัดเก็บมันได้อย่างไร และเราสามารถนำมาใช้อย่างไรในชีวิตจริงค่ะ ข้อมูลในฐานข้อมูลนะคะ จะถูกนำไปใช้ในการประมวลผลให้เป็นสารสนเทศ ระบบที่ทำการประมวลผลให้เป็นสารสนเทศ เราเรียกระบบนี้ว่า ระบบสารสนเทศ หรือ Information System ค่ะ เมื่อเราพูดถึงคำว่าระบบสารสนเทศ เรากำลังจะพูดถึงระบบที่มีองค์ประกอบ 5 ส่วน 5 ส่วนนั้นได้แก่ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บุคลากร หรือ Peopleware นะคะ และก็จะมีข้อมูล และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือระเบียบปฏิบัติที่ใช้ในการควบคุม องค์ประกอบทั้ง 5 ส่วนนี้จะทำงานร่วมกันเพื่อให้ข้อมูลถูกจัดเก็บ มีการประมวลผล และก็ถูกค้นคืนเพื่อการนำไปใช้ต่อไปค่ะ ในองค์กรต่างๆนะคะ จะมีการใช้ระบบสารสนเทศ มากบ้างน้อยบ้างขึ้นกับแต่ละองค์กร แต่ระบบสารสนเทศที่พบโดยทั่วไป มักจะเป็นระบบสารสนเทศ อย่างเช่นนะคะ เป็นการใช้งานสำหรับหน้าที่ของฟังก์ชันการทำงานแต่ละงาน ยกตัวอย่างเช่นค่ะ แทบทุกองค์กรจะมีการใช้ระบบสารสนเทศทางการบัญชีทางการเงิน แทบทุกองค์กรเช่นกันที่จะมีระบบสารสนเทศเพื่อใช้ในการพัฒนาหรือบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ และตามโรงงานต่างๆ หรือตามบริษัท คุณอาจจะพบระบบสารสนเทศที่ทำการบริหารการผลิต ระบบสารสนเทศที่ทำการ ควบคุมสินค้าคงคลังนะคะ หรือบางองค์กรที่เป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการซื้อขายของทำการตลาด คุณก็จะพบระบบสารสนเทศทางการตลาดค่ะ ระบบสารสนเทศเหล่านี้เรามักจะเรียกว่าเป็นระบบสารสนเทศที่ทำงานตามฟังก์ชันหน้าที่ แต่มีระบบสารสนเทศอีกประเภทหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นระบบประเภทเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นระบบบัญชีการเงิน หรืออาจจะเป็นระบบ จัดการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันจะถูกแบ่งโดยการใช้ระดับของผู้ใช้ค่ะ ต่างกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นระบบที่แบ่งตามหน้าที่การงาน ระบบลักษณะที่แบ่งตามระดับของผู้ใช้ จะดูว่าผู้ใช้แต่ละกลุ่มมี อำนาจหน้าที่ หรือมีสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เพื่อการตัดสินใจแค่ไหน ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงค่ะ ผู้บริหารระดับสูงต้องการข้อมูลที่เป็นข้อมูลในภาพรวม ต้องการข้อมูลที่เมื่อมองแล้วเห็นข้อมูลชัดเจนมีการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นลักษณะของระบบสารสนเทศที่ผู้บริหารต้องการ ก็จะมีรูปแบบเฉพาะ เราเรียกว่าเป็นระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารหรือ EIS นะคะ Executive Information System และถ้าผู้ลักษณะของผู้บริหารที่ต้องการข้อมูลเพื่อนำมาสนับสนุนการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจยังคงอยู่ที่ผู้บริหาร แต่ต้องการข้อมูลเพื่อมาช่วยนะคะ ลักษณะนี้ก็อาจจะมีระบบอีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นระบบสนับสนุนการตัดสินใจ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า DSS Decision Support System ในลักษณะเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นผู้บริหารระดับกลาง อาจจะไม่ต้องทำการตัดสินใจที่มีผลกระทบกับองค์กรมากเท่าผู้บริหารระดับสูง แต่ก็ยังคงต้องมีการตัดสินใจ ระบบสารสนเทศที่จะจัดให้ก็จะเป็นลักษณะของ Management Information System ก็เป็นระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ เพราะนั้นเราจะเห็นนะคะว่ากลุ่มคนที่มีอำนาจการตัดสินใจที่แตกต่างกัน จะใช้ข้อมูล คนละรูปแบบ คุณอาจจะมีคำถามว่าและสำหรับคนที่ไม่ต้องมีการตัดสินใจนะคะคือทำงานตามหน้าที่ไปคุณจะเจอระบบสารสนเทศอีกรูปแบบหนึ่งค่ะเรียกว่าระบบสารสนเทศประมวลผลรายการภาษาอังกฤษใช้คำว่า TPS Transaction Processing System ยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเกิดคุณเข้าไปในองค์กรที่มีระบบสารสนเทศคุณมีหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลเข้าไปแต่คุณไม่ต้องการรายงานไม่ต้องการข้อมูลอะไรที่เป็นข้อมูลสรุปเพื่อการตัดสินใจลักษณะนั้นค่ะคือ TPS ที่พูดถึง คุณจะเห็นว่าระบบสารสนเทศนะคะเรามีทั้งที่เราใช้ในองค์กรเรามีชนิดที่แบ่งตามฟังก์ชันหน้าที่แบ่งตามระดับการตัดสินใจแต่ก็ยังคงมีระบบสารสนเทศที่เป็นระบบเฉพาะขึ้นกับองค์กร ยกตัวอย่างเช่นค่ะมหาวิทยาลัยเราจะมีระบบบริหารการศึกษา ซึ่งแน่นอนว่าองค์กรที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับการศึกษาก็จะไม่ใช้ระบบแบบนี้ หรือสนามบินสนามบินก็จะมีระบบบริหารจัดการสนามบินโรงแรมก็จะมีระบบบริหารจัดการโรงแรมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นระบบสารสนเทศในหลากหลายรูปแบบลักษณะนี้เราคงมองเห็นภาพค่ะว่าการที่เรามีระบบสารสนเทศจะทำให้เราสามารถนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ได้สร้างความสะดวกรวดเร็วในการทำงานทำให้สังคมของเรานะคะสามารถก้าวหน้าไปแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจไปได้ เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อเศรษฐกิจบ้านเรา